โอ้ย พี่น้อง ดอกทานตะวันคืองามเลยครับ พุ้นนะ เห็นแล้วเด้อ คิดออกแล้วคอนเทนต์ครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะพุ้นนะ ผู้ใดคิดบ่ออกนี่ล่ะ เบิ่งเอาโลดพี่น้อง เห็นหยังงามๆ ลงไปถ่ายโลดนะครับผม นี่ล่ะ ทุกอย่างคือคอนเทนต์ครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ ดอกทานตะวันเพิ่นปลูกไว้ข้างทาง เพิ่นบ่ได้หวงดอกพี่น้อง เพิ่นเปิดงามครับ ไปสิพาไปเบิ่งครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวโจ้อีสานออนซอนนะครับ มาพ้อดอกทานตะวันนะครับผม อยู่ข้างทางเพิ่นปลูกไว้นะครับเนาะ บักอย่างงามนะครับ นี่แหละ ผู้ใดบ่มีคอนเทนต์นะครับ เห็นหยังก็ถ่ายไปโลดครับพี่น้อง ดอกทานตะวันงามงามพี่น้อง พี่บ่าวโจ้เห็นก็เลยอดบ่ได้ครับ ก็เลยต้องมาถ่ายให้เบิ่งครับ อันนี้เพิ่นปลูกไว้นะ เพิ่นปลูกไว้ เพิ่นบ่ค่อยได้ดูแลครับ เป็นของไอ้ อบต. นะครับเนาะ เพิ่นมาปลูกไว้แล้วเพิ่นก็ปล่อยมันทิ้งนะครับ ผู้ใดอยากมาถ่ายรูปก็มาเลยครับผม ขี่ผ่านกับคนก็มาถ่ายรูปกันเต็มแซวสาเลยครับ แต่มันสิมีดอกกันที่มันแก่แล้วพี่น้องก็เบิ่งครับ อันนี้บ่ทันแก่ปานใด โอ้ มีแต่ดอกอย่างงี้ งาม ถ้ามันแก่นี่เฮาสิเอาเม็ดอันไปขั่วครับพี่น้อง ไปเบิ่ง มันสิมีอันหน่วยแก่อยู่ บางหน่วยมันก็แก่ บางหน่วยก็บ่แก่ อันนี้ก็อ่อนครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ไป ย่างเบิ่งใกล้ๆ เพื่อพี่น้อง นี่ครับ ไปพุ้นนะพุ้น อุ้ย บักอย่างหลายพี่น้อง อันเพิ่นปลูกไว้แม่เพิ่นก็คือว่าช่วงนี้มันหน้าฝนเนาะ สิเริ่มเบิดหน้าฝนนั่นแหละ เพิ่นปลูกไว้ช่วงหน้าฝนครับ เพิ่นก็บ่ได้ดูแลมันมากมายครับ ก็ปล่อยมันทิ้ง เดี๋ยวบ่าวโจ้สิเอาอันหน่วยแก่มาให้เบิ่งครับ เดี๋ยวสิเอาไปเคาะตากแดดนะครับผม เราเอาไปขั่วนะครับเนาะ เบิ่งหน่วยนี้แก่บ่ อันนี้ก็บ่แก่ครับ อันนี้บ่แก่ปานใดครับพี่น้อง ไปเบิ่งข้างในพุ้น ข้างในก็แก่ครับ เอาเบิ่งตัวนี้ครับ เบิ่งตัวนี้
เอามากิน
เอ้า โอ้ ตัวนี้สิแก่เด้นี่ เห็นบ่นี่ แก่บ่
แก่ นั่นล่ะ เขาเอาสั่นล่ะ แล้วเขาก็เอาไป
โอ้ นี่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 
เออ
นี่ครับ แต่ว่าเม็ดมันก็ยังนิ่มๆ อยู่
มันต้องไปตากแดด
ต้องไปตากแดดก่อนเนาะ เอา เดี๋ยวเสียลองไปตากแดดมันครับ เป็นอันนี้นะ โอ้ย บ่ได้กินโดนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เม็ดทานตะวันสดๆ จังซี่ครับ เอาไปตากแดดก่อนนะครับ ตากแดดแล้วเอาไปขั่วนะครับเนาะ เขาก็เอาไปตากแดดนี่แหล้วพี่น้อง ตากแดดแล้วก็เอามาขั่วนะ นี่ โอ้ย ได้กินเม็ดทานตะวันสดๆ นะครับผม นี่ละ ซื้อแต่เขากินหลายมันกัน แพงคือกันครับ มาบนต้นเลยต้นนี้ นี่แหละ เฮาการ เพิ่นบ่ได้หวงบ่ได้ห้ามนะครับพี่น้อง เพิ่นเอาปลูกไว้นะ ให้ชาวบ้านได้รับชมนะครับเนาะ เพราะว่ามันเป็นนั่น เป็นดอกมันหล่นแล้วนะครับ หล่นแล้วก็บ่มีประโยชน์ดอก คนก็มาถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปก็เอาดอกเอาหยังไป ไปประดับนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปงามๆ ส่วนมันเป็นดอกมันแก่แล้ว เราก็เอาเม็ดมันนี่แหละ เอาไปใช้ประโยชน์ ก็คือเอาไปกินครับพี่น้อง เอาไปทานนะครับเนาะ ผู้ใดปลูกก็อนุโมทนานำเด้อครับเด้อ ได้บุญนะครับผม คนเก็บไปกินก็เอาไปกินเอาไปทานนะครับเนาะ บ่ได้เอาไปขายดอก อ่ะ โอเคครับ ไปพี่น้องเบิ่งซื่อดอก ผู้ใดบ่คิดคอนเทนต์บ่ออกก็นี่แหละ พ้อหยังก็ถ่ายไปโลดพี่น้องนะ สิ่งไหนมันสวยงามเราก็ถ่ายไปโลดนะครับ ไป ยังไงครับผม ขอบคุณหลายที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ ไปแล้วเว้ย